สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับเฮียโยกระดกโปรดักต์นะครับ
ครับผม
ในโครงการสร้างพลังศรัทธาสมเด็จโต ของเฮียโยนะครับเฮียโยครับโครงการนี้เฮียโยเริ่มต้นหรือสร้างมาอย่างไงถึงคิดอย่างนี้ครับ
ครับ เริ่มต้นมาจากผมเคยมีวิกฤตการเงินเมื่อปี สี่สิบ
ครับ
แล้วก็ไป ที่วัดระฆัง
วิกฤตการเงินปี สี่สิบ ขนาดไหนครับ
ครับ
สาหัสขนาดไหนครับเฮียเอาตรงๆเลย
ก็เกือบ เกือบล้มละลายแล้วครับ
เกือบล้มละลายครับผม
ครับ ก็ไป ไปไหว้สมเด็จท่านที่วัดระฆัง
ครับ
ก็
ไปบ่นให้ท่านฟัง
ไปบน
ครับผม
<laughs> แล้วก็ดีขึ้นมา
ครับ ไปขออะไรวันนั้น
สวด ไม่ได้ขอเขาก็ไปแบบ ธุรกิจมันแย่นะเออก็อยากจะไป
อ่า
ขอ ให้ธุรกิจมันดีขึ้น
ครับผม
เออก็ได้มีได้ได้
เข้าไปไหว้หรือไปข้างๆวัด
ไปข้างๆว่าผมไม่ได้เข้าแฟนเข้าไป
<laughs> แฟนไปขอ
ผมผมยังไม่ศรัทธาอยู่ตอนนั้น
ตอนยอมรับนะครับว่าตอนนั้นยังไม่ไม่ค่อยเชื่อ
อ่าไม่ศรัทธา ไหมครับใช่
ครับผม
ก็พอพอได้คาถาสมเด็จโตมาในชินบัญชร
ครับผม
ผมก็สวดวันละเก้าจบมาก็มีสิ่งดีๆมาในชีวิตครับ
เฮ้ยตอนแรกตอนตอนแรกสวดไม่ได้
ผมสวดไม่เป็นสวดไม่ได้สวดแต่นะโมแล้วก็อะระหังสัมมาทั่วไปครับ
สวด อ่า ครับผม แล้วเขาบอกว่าสวดคาถาชินบัญชรแล้วดีขึ้น
อ่าผมก็ ภาวนาไว้ว่าสวดวันละเก้าจบ
อ่า
ก็ดีขึ้นมาตลอดจนกระทั่ง
ไม่เก้าจบ พอสวดเก้าจบแล้วมันเริ่มเห็นผลตอนไหน
ทุกวัน
ตอนสวดได้กี่วัน
วันต่อวันก็ได้ได้เห็นผลแล้วครับ
เห็นผลยังไงครับ
ฮะก็มีคนมาช่วย
อ่า
เอาเอา
อ่าเขามาช่วยยังไง เราฟังนิดนึง
เอา เอางานมาให้ผลิตเอา แนะนำคนมาขายเครื่องให้เอาเครื่องมาให้เครื่องฉีดพลาสติก
ครับผม เฮียโย ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำธุรกิจท่อน้ำระบบการเกษตรเป็นทำอะไรก่อนถึง
ผมซื้อซื้อมาขายไปซื้อประเภทไอ้ฮาร์ดแวร์
อ่า อ่า
แล้วก็เครื่องสูบน้ำ
ครับผม
ยังไม่เคยทำโรงงาน
เราคิดว่าจะทำ
ก็เพิ่งมาทำตอนที่นี่แหละตอนที่ที่วิกฤตเศรษฐกิจ
วิกฤตเศรษฐกิจ ครับผม
ฮะก็มีคนเขาแนะนำว่า ฉีดพลาสติก
อ่า
ทำเป็นธุรกิจที่ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ก็จะดี
อ่า
ก็ก็ก็มีตั้งแต่สวดสมเด็จ สวดพุทธสวดชินบัญชรนะ
ครับผม
ก็มีคนมาช่วยเยอะ
อ่า
ช่วยช่วยช่วยให้เครดิต
โอเค พอสวดชินบัญชรได้สมเด็จโตมาตอนไหน
อ่าครับ
อ่ะ
ก็เริ่มได้มา เรื่อยๆฮะสะสมมาเรื่อยๆก็มีคน
ครับ องค์แรก องค์แรกได้มาจากใคร
องค์แรกได้มาจากคนงานทำคนทำแม่พิมพ์
อ่า
ให้มาก่อน
ครับผม
ฮะ
เฮียโยนี้ไม่มีความ
เป็นเป็นสมเป็นสมเด็จที่หัก
เป็นสมเด็จที่หัก
อ่าเขาหักเขาต่อเป็นรอยต่อนะ
<laughs> ครับผม
แล้วผมได้มาผมก็เก็บไว้ที่โต๊ะทำงาน
ครับผม อ่า
ครับ
ระหว่าง อ่ะ แล้วเสร็จเรียบร้อย มา มาเก็บองค์ขนาดใหญ่ภาวนาว่ายังไง ตอนแรก
ก็ผมคิดว่าผมผม ธุรกิจดีขึ้นแล้วนะเออทุกอย่างเรียบร้อยแล้วกิจการมั่นคงแล้วผมก็เอ๊ะทำยังไงเราถึงจะ
ครับ
ถึงจะทดแทนสมเด็จโตได้
ครับผม
อ่าก็มีมีคนก็เอาพระเนี่ยมาให้เช่า
อ่า
หลายหลายปีแล้วนะ
อ่า
ผมก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆได้สักสามสี่สิบสามสี่สิบชุดอะอย่างเงี้ย
เช่ามาจากคนละที่เลย
คนละที่กันครับ คนละที่ครับทางเว็บมั่งมีคนแนะนำมาบ้าง
ทำไมถึงชอบลักษณะนี้ที่ประดับเพชรประดับพลอยอ่ะ
ผมว่า สวยงามในการประดับการประดับเพชรพลอย
ครับผม ครับผม
มันเป็นงานประณีตเป็นงานของของ
ฮะ
ของช่างฝีมือนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นช่างที่ไหนนะแต่แต่ดูแล้วคนทั่วไปถ้าทำนี่ค่าแรงน่าจะหลายหมื่นบาท
ครับผม ครับ ค่าแรงกับค่าพระไม่พอไม่ balance กัน
ไม่ balance กัน
เฮียโยได้มาหลายสองสามหมื่นสมมติแต่ถ้า
อ่าได้ประมาณสามสามสี่หมื่นบาท
เอาประมาณสามสี่หมื่น
ครับ
จ้างทำตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ผมว่า มูลค่าไม่น่าได้เพราะว่ามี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 พลอยหรือมี ไอ้หยกเนี่ยเป็นแค่แค่ พลอย ที่มีค่าแค่แค่หยกอ่ะ
ครับผม
เนี่ยเป็นร้อยร้อยเม็ดเลยในเนี้ย
อ่า
ในในชุดของพระชุดของงานี่นะฮะ
ครับผม
แล้วใต้ฐานก็ยังมี พระสมเด็จอีกเป็นร้อยองค์ ใต้ฐานพระใต้งาเนี่ยมี
ตอนได้มาตอนแรกเฮียโยเฮียโยเฮียโยสงสัยในในองค์เขาว่ามัน มีการทำเก๊แท้ไหม
สงสัยว่า
อ่ะ
สงสัยว่าพระนี่น่าจะ เอ๊ะทำไมมีพระสมเด็จตั้งเยอะแล้วสมเด็จที่องค์มี
อ่า
ที่เขาเล่นกันองค์เป็น
เป็นล้านล้านเออแต่ที่นี่เต็มเลย
ล้านๆอ่ะ เฮ้ย นี่เต็มเลยเอ๊ะ
อ่า
ไม่แท้แน่แล้วเป็นแบบยุคใหม่
อ่า อ่า
แต่ผมก็มาเช่ามาองค์สององค์แรกผมก็มาดูว่าทำไม งานฝีมือเนี่ยไม่น่าจะคนปัจจุบันทำได้ แล้วก็เป็นเนื้อเนื้อเนื้อแก้วเนื้อ
เนื้อแก้วเนื้อหยกเนื้อทับทิมเนื้อพลอยอะไรเงี้ย
เนื้อ เนื้ออ่าเนื้อ มูลค่ามันน่าจะเยอะ
อ่า
ก็ไม่เป็นไรปลอมก็ปลอมหรือแท้ไม่
เพราะแต่สวยงาม
อ่าฮะสวยงาม
ด้วยความศรัทธา
ครับแล้วก็มีเข้ามาเรื่อยๆทำให้ผมธุรกิจก็ดีขึ้นขยายโรงงานมีกิจการเล็ก
อ่า ในที่สุดทุกวันนี้มีกี่องค์
ๆผมมีประมาณสี่สิบองค์
มีประมาณสี่สิบองค์นะครับมีโครงการที่จะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์
ครับครับ ตอนแรกคิดว่าจะเปิด
ครับผม
ผมเลยตอนนี้ตอนหลังไม่ตอนนี้ไม่เอาดีกว่าผมเอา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 คืนคืนที่สมเด็จท่านเคย
สิบสามวัดตามโครงการก่อนสิบสามวัดตามโครงการก่อน
สิบสามวัดใช่ ใช่ใช่
วัดอินเป็นวัดแรก
วัดอินทร์วัดแรก
ครับผม
อ่าแล้วก็วัดที่สมเด็จเขา ที่ไปไปสร้างวัดนะฮะไปบำเพ็ญอะไรอย่างเงี้ยสิบสิบสามวัด
ครับแล้วอีกที่เหลืออีกสิบสองวัดเป็นวัดที่มีพลังศรัทธาสมเด็จโตอย่างกับวัดนี้
ใช่ครับอ่าวันนี้ครับ
หลวงพ่อขอไป
ข้าหลวงพ่อขอ
อาจารย์สุผ่านอาจารย์สุรพล
ใช่ครับใช่ครับใช่
ครับเนี่ยเวลาเก็บพระสวยๆแบบนี้เนี่ยคนเขามองว่าเฮียโยเล่นพระลิเกหรือเปล่าตรงๆเลยมันต้องมีดิ
ก็ลูกๆผมก็ยังนึกว่าผมไปเล่นพระลิเก
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ผมก็ว่า ผมก็ชอบนะได้แบบมามาขัดมาไม่ใช่มาขัดมาเช็ดพระมา
อ่า ครับผม
อย่างเงี้ยฮะทำให้รู้สึกมีความสุข
ครับผม
นะรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกเออเราพยายาม คือคือพยายามตั้งมั่นในการทำความดีอ่ะ
ครับผม
อ่าครับ
เฮียโยครับเวลาลูกค้ามาซื้อของที่ที่บริษัทคือเครื่อง ให้น้ำระบบเกษตรทำไมแถมพระสมเด็จ
ครับ ก็ผมผม
ถือแถมไม่ได้แถมนะครับให้เป็นที่ระลึก
ผมอยากให้เขา ไปบูชานะฮะแล้วก็เหมือนเหมือน
ครับ
มีพระอยู่อยู่อยู่ที่ในคอหรืออยู่ที่บ้านเนี่ย
ครับผม
น่าจะทำให้เขารู้สึก มีพลัง
ครับผม
ในการทำมาหากินนะครับแล้วก็น่าจะส่งเสริมให้เขาเป็นคนดีที่
ครับ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ทำไม่ดีอย่างเงี้ยในความคิดอย่างนั้น
นี่นะครับคือความตั้งใจของเฮียโยกระดกโปรดักครับกระดกโปรดักทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ครับ ครับ
ทำมีมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างในกระดกโปรดัก
ผมก็ รีดท่อ พี วี ซี
รีดท่อพี
โรงงานรีดท่อ
วีซี
พี วี ซี สีฟ้าๆนะฮะ
ครับผมท่อ
ส่งโมเดิร์นเทรด
ท่อ พี วี ซี ก็คือท่อน้ำประปาทั่วไปแหละ
ท่อ ท่อประปาครับแล้วก็
อ่า
ท่อ พี อี ที่ใช้กับสวนเกษตรท่อดำ
ท่อ พี อี ที่ใช้กับสวนเกษตร
ๆครับครับ
อ่า
แล้วก็โรงงานอีกโรงงานทำสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้
อ่า สองอย่างนี้สปริงเกอร์มีกี่หัวมีแบบ
โอ้ยเป็น
ผลิตภัณฑ์ในบริษัทมีเยอะไหม
มีประมาณ สามสี่ พันแบบ
มีประมาณสามสี่พันแบบนะครับ
ครับทำวาล์วน้ำทำอย่างเงี้ยเกี่ยวกับประปาเพื่อ
ครับ
ประปาหมู่บ้านประปาเพื่อการเกษตร
ครับผม
ครับ
แต่นี้ถ้าผมผมแต่ก่อนนู้นระบบน้ำเนี่ยเราต้องพูดตรงๆนะครับเราต้องพึ่งจากอิสราเอลเป็นหลัก
ใช่ครับ
เราเจ๋งกว่าอิสราเอลยังไง
ผมก็ก๊อปอิสราเอลพูดกันตรงๆแต่ผมมาดีไซน์
เปล่าเรา เรียนแบบเรียนแบบเรียนแบบเอาเอาแบบเขามา
<laughs> แล้วก็มาดีไซน์
ครับผม
ให้มันเหมาะกับคนไทย
ครับ
ให้สปริงมันอ่อนลงเอ่อแล้วก็ให้การให้น้ำที่
อ่า
ที่กระจายน้ำได้มากกว่า
ต้นทุนเท่าไหร่ต่อไร่ครับสมมติว่าผมทำการเกษตรยุคใหม่เนี่ย
ครับ คือถ้าเป็นถ้าไม่ใช่สปริงเกอร์นะเป็นระบบเทปน้ำหยดเทปน้ำพุ่งนะ
ครับผม
ไร่ประมาณไม่เกิน สามพัน บาทไม่รวมปั๊มน้ำ
ไม่รวมปั๊มน้ำ
ครับ
ไร่ไม่เกิน สามพันบาท
ถ้าถ้าเป็นสปริงเกอร์ก็ไร่ละ เจ็ดพัน
ไร่ละ เจ็ดพัน
ครับเป็นมินิสปริงเกอร์ไม่แพงอะถูก
ครับ คือถ้ารวมปั๊มน้ำด้วยเท่าไหร่
ก็ปั๊มน้ำมันมีสองระบบตอนนี้เป็นระบบปั๊มน้ำใช้ไฟฟ้า
อ่า ครับ
ก็เพิ่มอีกตัวสองสามพันบาท
อ่า
แต่ถ้าเป็นโซล่าก็ประมาณสองหมื่น
อ่าเพราะว่ามันแพงตรงมันแพงแพงแพงแต่
มีแผงโซล่า ใช่ใช่ครับ
อันนี้ติดต่อไปได้เว็บทางเว็บไซต์เลย
เว็บไซต์กนกโปรดักต์ครับ
กระดกโปรดักต์เลยนะครับบริการ
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับมีแผนกตอบออนไลน์
มีแผนกต่อ
ครับมีแผนกให้ส่วนมากจะให้คำปรึกษามากกว่าทุกวันนี้
อ่า
มีเกษตรกรชาวสวนโทรมาขอ ความรู้ว่าจะติดตั้งระบบน้ำเนี่ยหนึ่งไร่ปลูกทุเรียนใช้ทุนเท่าไหร่ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างอืม
อ่า ครับ ครับ อ่ะอุปกรณ์เราอายุการใช้งานประมาณกี่ปี
ก็ห้าปีขึ้นไป
ห้าปีขึ้นไป
ครับครับ
เท่ากับถ้าไร่หนึ่งลงทุน สามพัน
นะ
ก็เอาห้าหารปีละหกร้อย
ครับ ใช่ครับ
อ่าช่วยลดต้นทุนแรงงานในการลดน้ำขนาดไหนครับ
ก็ลดได้เยอะเลย <laughs> ไม่ต้องคือ มันถ้าระบบใหม่ของผมมันมีระบบ timer
อ่า
มีเครื่องตั้งเวลา
เรื่องทำเวลาอีกทีหนึ่ง
อ่ามีตัวให้ปุ๋ย
ครับ
มีตัวกรองเศษขยะกรอง
ครับผม
ไม่ให้ท่ออุดตัน
ครับก็เข้า
มันเป็นระบบใหม่
ก็เข้าไปศึกษาดูนะครับในเว็บไซต์กนกโปรดักต์
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เจอคนหน้าตาแบบนี้นะครับใจดี
ครับผม
<laughs> แค่นี้ครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ